1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ทัพภาคที่ 2 เผยกัมพูชาระดมกำลังสูงสุดตลอดแนวชายแดน กัมพูชารุกคืบตามแนวชายแดนไทย สรุปสถานการณ์ 8 ธันวาคม 2518 เวลา 6 นาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 รายงานว่า เวลา 3 นาฬิกาพบภาพข่าวฝ่ายกัมพูชากำหนดเป้าหมายอาวุธมาที่ท่าอากาศยานบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาทและโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์เวลา 5 นาฬิกากัมพูชาใช้อาวุธใส่แนววางกำลังไทยบริเวณช่องอานม้าฝ่ายไทยจึงตอบโต้ตามกฎการปะทะกำลังพลปลอดภัยและเวลา 6 นาฬิกาฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธวิถีโค้งถล่มพื้นที่ช่องอานม้าอีกครั้งทางกองทัพภาคที่ 2 ย้ำเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดดูแลความปลอดภัยและอธิปไตยของประเทศขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานทางการเท่านั้นทั้งนี้ค่ะเมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 รายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าฝ่ายกัมพูชายกระดับความพร้อมรบขั้นสูงสุดโดยพบว่าได้เสริมที่กำบังสร้างแนวป้องกันเพิ่มเติมและได้ลำเลียงทุ่นไปเก็บยังจุดปลอดภัยพร้อมทั้งสั่งทหารงดใช้โทรศัพท์มือถือและเตรียมรอรับผู้บังคับบัญชาที่จะลงพื้นที่ไปบัญชาการรบโดยจับตาการเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดทั้งการใช้รถถังโดรนและการทำถนนหน้าแนวเขตความเคลื่อนไหวในแต่ละพื้นที่ของกัมพูชาตรงข้ามช่องสายตะกูอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ทหารกัมพูชาในพื้นที่บ้านจุ๊บโกกีคางเกิดได้รับคำสั่งให้ลำเลียงอาวุธไปเก็บไว้ในที่กำบังค่ะตรงข้ามกับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หน่วยประจำปราสาทตาเมืองทมอ้างว่ามีการสอยโดรนของฝ่ายไทยได้1ลำตรงข้ามอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษมีคำสั่งห้ามกำลังพลหน้าแนวเปิดใช้อินเทอร์เน็ตหรือถ่ายภาพลงสื่อโซเชียลพร้อมให้ทุกหน่วยทำความสะอาดอาวุธจุดกำบังและฐานที่ตั้งเพราะหน่วยเหนือจะลงตรวจพร้อมรบตรงข้ามช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีผู้บังคับบัญชากัมพูชาสั่งให้ทหารที่ออกนอกพื้นที่กลับเข้าที่ตั้งภายในวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคม 2518 โดยประเมินว่าหากฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจใช้จรวดหลายลำกล้อง BM-21 คาดว่าจุดเริ่มจะอยู่ที่บริเวณอำเภอจอมกระษัตริย์จังหวัดพระวิหารเป็นพื้นที่แรกค่ะนายกเปลี่ยนแผนด่วนเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงหลังชายแดนปะทะรอบใหม่ภายหลังเกิดเหตุปะทะที่บริเวณภูผาเหล็กผานหิน8ก้อนจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้ซึ่งนำไปสู่คำสั่งอพยพประชาชนตามแนวชายแดน4จังหวัดในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่2คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีกำหนดจะลงพื้นที่ชายแดนที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์เพื่อติดตามแผนการอพยพรวมถึงไปให้กำลังใจประชาชนและเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงค่ะอย่างไรก็ตามเช้าวันนี้เกิดเหตุปะทะรอบใหม่ขึ้นอีกครั้งส่งผลให้ทหารไทยเสียชีวิต2นายและบาดเจ็บ4นายทำให้สถานการณ์ตึงเครียดและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ล่าสุดนายกรัฐมนตรีและคณะได้ประกาศยกเลิกกำหนดการลงพื้นที่ทั้งหมดพร้อมเรียกประชุมด่วนกับหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อประเมินสถานการณ์ล่าสุดและวางแผนรับมือกำหนดมาตรการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิดจับหญิงกัมพูชาลักลอบข้ามแดนพบธนบัตรปลอมกว่า 10,000 ฉบับวันที่ 7 ธันวาคม 2568 เจ้าที่ทหารพรานกองร้อย 1202 ร่วมกับหน่วยข่าวและเจ้าที่ต่างๆรวมถึงเจ้าที่ตำรวจสภ.คลองลึกได้ลาดตระเวนถึงชายแดนบ้านป่าไร่ใหม่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก่อนพบกับหญิงชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้าประเทศพร้อมกับกระเป๋าและถุงข้าวสารตรวจสอบพบชื่อนางสาวเรศวรอายุ 48 ปีถือหนังสือเดินทางผ่านแดนชั่วคราวที่หมดอายุและภายในถุงข้าวสารมีธนบัตรปลอมกว่า 10,000 ฉบับหลายสกุลเงินทั้งบาทดอลลาร์วอนและเลียวผู้ต้องหาอ้างว่าเจอเงินปลอมในกองขยะระหว่างทำงานคัดแยกขยะที่ปอยเปตและนำติดตัวมาให้สามีชาวไทยในอำเภออรัญญประเทศเจ้าที่จึงควบคุมตัวสอบสวนต่อไปค่ะพร้อมกับนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองลึกเพื่อดำเนินคดีฐานลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายตึงเครียดญี่ปุ่นประท้วงจีนหลังถูกใช้เรดาร์ล็อกเป้าใกล้โอกินาวาญี่ปุ่นเผยเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาเครื่องบินรบที่จีนใช้เรดาร์ควบคุมเล็งใส่เครื่องบินญี่ปุ่นถึง 2 ครั้งใกล้กับหมู่เกาะโอกินาวาซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่คุกคามและเสี่ยงต่อความปลอดภัยจนรัฐบาลญี่ปุ่นต้องยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการด้านของนายกซานาเอะทาคาอิจิระบุว่าเป็นการกระทำที่อันตรายเกินจำเป็นขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่นประกาศจะตอบโต้จีนอย่างหนักแน่นแต่สุขุมเพื่อรักษาเสถียรภาพภูมิภาคทางด้านฝั่งจีนได้โต้กลับว่าญี่ปุ่นต่างหากที่บินเข้ามาใกล้และรบกวนการซ้อมรบจากเรือบรรทุกเครื่องบินในพื้นที่ที่ประกาศเตือนไว้แล้วพร้อมกับเรียกร้องให้ญี่ปุ่นหยุดใส่ร้ายและย้ำว่าจีนจะปกป้องผลประโยชน์ของตนตามกฎหมายซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นเหตุการณ์เผชิญหน้าที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีและเกิดท่ามกลางบรรยากาศความสัมพันธ์จีนญี่ปุ่นที่เริ่มตึงเครียดตั้งแต่นายกญี่ปุ่นระบุว่าอาจตอบโต้หากจีนคุกคามไต้หวันจนกระทบกับความมั่นคงของญี่ปุ่นค่ะ